สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ่นนะคะมาร้านมะนาว นะ เป็นซอยเดียวกับ โรงเรียนเจแปนเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ ร้านสวยด้วย นี่คือบรรยากาศในร้าน มีไม้ยกสำหรับเด็กด้วยนะคะ สวยมากอะ ร่มรื่นด้วย ระหว่างรอไปรับเจแปนนะคะ เราก็จะมากินข้าวรอก่อน วันนี้เป็นครั้งแรกที่แม่นุ่นได้มาร้านนี้เลยนะ ดูสิ ดูสิ ตอนนี้แม่นุ่นก็อิ่มแล้วนะ เที่ยงมีขนมเมื่อกี้ไม่ไหวละคงต้องกลับหอไปให้เจแปนนะ อร่อยอ่ะ คือแม่นุ่นไม่ได้เติมอะไรเลย กินตามแบบนั้นเลยไม่ได้ปรุงแต่ง อร่อยมาก วันนี้บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อย วันนี้แม่นุ่นก็ขอ จบการรีวิวร้านอาหารไว้เพียงแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย